สวัสดีครับ วันนี้นะครับเพื่อจะมาสอนวิธีแก้ crack ครับผมแก้ crack โหมด A B สำหรับ Sportster S นะ ที่บอกว่ามันใช้โหมด A B ไม่ได้ ตอนนี้เราหาวิธีแก้เบื้องต้นได้แล้ว แต่เพื่อก็ไม่กล้าพูดร้อยเปอร์เซ็นต์นะว่ามันมันใช่หรือเปล่า แต่ว่าอย่างเงี้ยมันใช้ได้ ก็คือตอนแรกที่เราบอกว่าโหมด A B เนี่ยโหมด Custom A Custom B เนี่ยมันยังใช้ไม่ได้ใช่ไหมเดี๋ยวมาดู ว่ามันที่มันใช้ไม่ได้มันใช้ไม่ได้ยังไง ที่บอกว่ากดไปแล้วปุ๊บเนี่ยจะตั้งค่าปุ๊บจอมันดับ แต่ถามว่าเป็นอะไรไหมมันมันมันไม่ได้เป็นอะไรนะแค่จอมันดับถ้าขับอยู่จอดับมันก็ไม่เป็นไรรถติดปกติแต่แค่รอสักแป๊บหนึ่งรอมันประมวลผลใหม่แล้วจอก็เด้งขึ้นมาดูนะครับ อันนี้เป็นจอสีขาวใช่ไหมทำไงกดปุ่ม
อา
home ค้าง ดำแล้วกดค้างแล้วสีขาว
เออ อ้าว เหรอ
มาต่อไปเรามาดูวิธีแก้ crack กันนะครับ
แล้วแก้แค้นล่ะครับ
แก้แค้นนะผมไม่รู้ผมเป็นนักรักไม่ใช่นักรบ
นี่
มาต่อไอ้สัตว์เอ้ยไม่น่าเล่นเลยกู
<laughs>
ไหม custom A custom B
เออ
ถ้าเราตั้งค่าเนี่ยเราจะตั้งค่าปุ๊บเนี่ยปุ๊บเอ้าจอดับเรียบร้อยงงเลยโอ้โห
อ้าว ดับ
ตาแตกเลยตาแตกเอาไงดีเอาไงดีเอาไงดี
กดอะไรไม่ได้ด้วย เออ เอาไงดี
รอครับรอเพราะฉะนั้นเนี่ยมันถ้ารอรอนานถ้าเป็นวิธีผมผมเกลียดรอมันก็ off เลย off มาช่วย
Off Off นะครับ นี่
off off ไปช่วย
อา
แล้วก็รอแป๊บนึงรอมันกระพริบ ถ้าเหมือนปิดก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยเปิดใหม่แต่ถ้าถามว่าถ้าเราจะไม่เปิดปิดอ่ะก็ได้เดี๋ยวจอมันก็เด้งขึ้นมาเองแต่มันรอสักพักหนึ่งมา on วิธีแก้นะครับก็คือว่าเปลี่ยนภาษาให้เป็นภาษาอังกฤษแค่นั้นเองอ่าทำให้ดู
อา ดีครับ
นี่ครับ อ่า back กลับ back กลับหนึ่ง ตรงไหนว่าภาษาจำไม่ได้นี่ ทั่วไป ภาษาการแสดงผลเมื่อกี้ก็อยู่หน้านี้กูหาไม่เจอ
<chuckles>
ภาษาอังกฤษอยู่บนสุด นะอังกฤษปุ๊บอังกฤษปุ๊บหลายภาษาจัดกลับ
โอ้โฮ
กลับบ้าน ภาษาอังกฤษแล้วนะ
อา
ตั้งค่ากดไปเลย ปุ๊บ Riding Custom Mode Custom A ใช่ไหมเมื่อกี้เรามันตลับใช่ไหม
อา
ปุ๊บปั๊บได้แล้ว
อ้าว เหรอ
อ่า Engine Map โหมดแรกก็อยากให้ map เป็นสปอร์ตเป็น rain เป็นอะไรเป็นออฟโรด ก็ว่ากันไปนะครับผมลองดูนี่ออฟโรดใช้ได้ไหมออฟโรดก็ใช้ได้มีโหมดออฟโรดด้วย
เออ
เออรถนี่มันออกแบบมาเพื่อออฟโรดเหรอเนี่ยนี่ผมก็เพิ่งรู้เหมือนกัน
<laughs> ไอ้เหี้ยเอ๊ย
ก็ครับอ่ะเรียบร้อยนะอันนี้เป็น engine brake คือเนี่ยมันเหมือนแพนอเมริกาที่ผมบอกไงคือสามารถตั้ง
อา ๆ
custom ได้หมดเลย A B เราเลือกได้ว่า A จะให้เป็นอะไร B ให้เป็นอะไรก็คือวิธีง่ายๆคือว่าเปลี่ยนจากภาษาไทยเป็นภาษาอังกฤษแค่นี้เองครับก็แก้
อา
crack กันแล้วใครที่มี Sportster S แล้วได้รับรถไปแล้ว ก็ลองเล่นได้ก็วิธีปรับจอก็เหมือนเดิมกดปุ่ม home ค้างเป็นจอขาวจอดำแค่นั้นเองก็แค่นี้ครับง่ายๆวิธีแก้ crack สมัยก่อนเราเล่นเกมเราแค่
อา โอเค
copy แล้วก็กด paste อันนี้ก็เหมือนกันเหมือนกันง่ายๆผมครับ
โอเค
จบเรียบร้อยก็ back กลับทำอะไรไม่ถูกกลับบ้านเหมือนเดิมเรียบร้อยจบ